ข่าวใหญ่สะเทือนวงการ ท่านนายกสั่งปปง.จัดการ สแกมเมอร์ ให้เด็ดขาด เพราะอะไร เรื่องนี้สำคัญกว่าที่คุณคิด เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาณสำนักงานปปง.สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ได้มีการประชุมสำคัญโดยมีท่านนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายอนุทิน ชาญวีรกูล เป็นประธานในการตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายให้กับคณะกรรมการ ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ปปง.โดยมีนายเทพสุบวรโชติดาราเลขาธิการปปง.และนายฉัตรชัย พรหมเลิศประธานปปง.เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง นายฉัตรชัยได้รายงานผลการดำเนินงานที่ผ่านมาว่าปปง.ได้ทำการยึดทรัพย์สิน มูลค่ารวมกว่า สองจุดเก้า หมื่นล้านบาท และดำเนินคดีอาญาไปแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบ คดี นอกจากนี้ยังมีการจัดการกับบัญชีม้าที่มีความเสี่ยงสูงไปแล้วกว่า แปดแสน บัญชี ซึ่งทำให้สามารถอายัดเงินที่ได้จากการกระทำความผิดได้กว่า สามพัน ล้านบาท ซึ่งเงินจำนวนนี้จะถูกนำไปคืนให้กับผู้เสียหายตามขั้นตอนต่อไป แต่เรื่องราวไม่ได้จบแค่นั้น นายฉัตรชัยยังได้ขอการสนับสนุนจากท่านนายกรัฐมนตรีในหลายประเด็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการนำเทคโนโลยี เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ มาช่วยในการต่อสู้กับอาชญากรรมทางการเงิน แต่ทำไม เอ ไอ ถึงสำคัญ เพราะในยุคที่เทคโนโลยีพัฒนาไปอย่างรวดเร็วเหล่ามิจฉาชีพก็ฉลาดขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาใช้เทคนิคที่ซับซ้อนในการหลอกลวงทำให้การติดตาม และตรวจสอบธุรกรรมต่างๆ เป็นไปได้ยากขึ้นมาก ปปง.จึงต้องการระบบ เอ ไอ ที่ทันสมัยมาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาลเพื่อตรวจจับความผิดปกติได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น ท่านนายกรัฐมนตรีอนุทิน ชาญวีรกูล ได้กล่าวถึงความสำคัญของภารกิจปปง.ในช่วงเวลานี้ว่าประชาชนและสังคมให้ความสนใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของสแกมเมอร์และอาชญากรรมทางการเงินรูปแบบต่างๆ และนี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุด ท่านนายกย้ำว่า หากปปง.ไม่สามารถจัดการกับปัญหาเหล่านี้ได้อย่างเด็ดขาด จะไม่เพียงแต่ถูกมองว่าไม่มีผลงานเท่านั้น แต่ยังอาจนำไปสู่การถูกคว่ำบาตรจากนานาชาติอีกด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อประเทศชาติ ประเด็นที่น่าคิด คุณคิดว่าการนำ เอ ไอ มาใช้ในการปราบปรามอาชญากรรมทางการเงินเป็นสิ่งจำเป็นหรือไม่ และคุณคิดว่าปปง.จะสามารถรับมือกับความท้าทายเหล่านี้ได้สำเร็จหรือไม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย